สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รักคลิปออนเทรน บ้านที่น้อยอาศัยอยู่ จะเป็นร้านอยู่ข้างล่างแล้วนะก็อาศัยอยู่ข้างบน ข้างๆตรงนี้ที่เห็นนั้นก็จะเป็นร้านขาย พวกอุปกรณ์รถยนต์อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นร้านถ่ายรูปแล้วก็ร้าน ตัดขนหมา ตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็น บ้านคนปลดเกษียณแล้วก็บ้านพักคนชรา มองไกลๆก็จะเห็นโบสถ์ด้วย ตรงมุมที่เห็นนี้ก็จะเป็นบ้าน ของที่เขามีสถานที่ไอ้นั่นนะของรัฐบาลเนาะที่เขาให้เช่าเป็นสถานจัดงานเลี้ยงอะไรเงี้ยจะเป็นเหมือนร้านขายเหล้าก็ตรงนี้ก็จะเป็นมีร้านขายพวกเหล้าพวกเบียร์ด้วยเป็นผับอยู่ตรงนี้มุมทางขวามือ อันนี้ก็จะ เป็นทาง เข้าไปข้างหลังร้านน้อย จะมีโบสถ์แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นร้านเหล้าร้านผับ ตรงข้ามของโบสถ์ก็จะเป็นบ้านพักคนชราอีกบ้านหนึ่ง อันนี้น้อยจะพาเดินไปที่สวนสาธารณะเนาะ เขากำลังซ่อมถนนกัน แล้วเขาก็ กำลังสร้างไอ้นั้นด้วยสร้างที่ เล่นสเก็ตบอร์ดให้เด็กโตด้วย จะเดินไปไม่กี่นาทีตรงมุมโค้งจากบ้านน้อยนี่แหละ ก็จะเป็นสวนสาธารณะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่ ของคนที่อยู่ตรงนี้นะบ้านเขาอยู่ข้างๆสวนสาธารณะ ตรงไปอีกก็จะไปเป็นที่เดินเล่นเป็นสวนใหญ่เป็นจุดชมวิวสวยมากค่ะเดินไปอีกประมาณ5 กิโล5 นาที อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะสำหรับเด็กเล็กเด็กโตเด็กอะไรเขาก็ เป็นสนามฟุตบอลสนามสเก็ตบอร์ดสนาม ของเล่นนะเนาะให้เด็กๆวันนี้วันอาทิตย์ไม่ค่อยมีคนนะคะ นี่เขากำลังใกล้จะเสร็จแล้วล่ะเนี่ยน้อยว่าที่เขาเล่นกันสเก็ตบอร์ดเนาะ มีสนามฟุตบอลตรงข้ามอีกตรงนู้นสนามฟุตบอลใหญ่มากเลยเป็น หมู่บ้านนี้น่าจะมีประมาณ 4,000 5,000 กว่าหลังคาเรือนนะน้อยว่า ในสนามเด็กเล่นที่ออกกำลังกายเงี้ย เดี๋ยวน้อยจะพาไปในตัวข้างๆนั่นแหละนี่กลับแล้วเดินกลับแล้วล่ะ เดินเห็นดอกไม้ตรงมุม ดอกไม้สวยตรง หน้าบ้านพักคนปลดเกษียณค่ะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้าม ดอกอะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้จัก ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักคนชราเดินกลับไปที่ว่าตรง มุมอยู่ตรงมุมตรงที่ว่าถ่ายจากโบสถ์ ถนนน้อยเดินกลับแล้วล่ะ ขโมยถ่ายรูปสวนบ้านพักคนชรา เป็นสวนน่าจะเป็นสวนดอก สโนว์ดรอปนะเขาหมดไปแล้วนี่ไงโบสถ์ตรงข้ามโบสถ์ก็จะเป็นร้านขายเหล้า โบสถ์เขาก็ใหญ่นะข้างในน้อยไปน้อยก็เข้าไปประมาณ 2-3 ครั้งอ่ะโบสถ์ใหญ่สวยมากเลย นี่จะเดินเข้าไปในตัวของหมู่บ้านแล้วล่ะ บ้านน้อยอยู่ใน จุด ใกล้ๆตรงนี้แหละใกล้ๆโบสถ์นี่แหละที่เห็น ในโบสถ์เขาก็จะมีที่ให้เราเช่าเป็นห้องเช่าให้เรา แสดงมาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนร้านนี้ก็จะเป็นร้านนวดไทย แล้วร้านทำเล็บทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เป็น บ้านของนักบวชตรงมุมโบสถ์พอดีเลยนี่ก็เป็นสวนสาธารณะอีกสวนหนึ่ง อันนี้จะเป็นที่รอรถเมล์ ตรงนี้ก็จะเป็นลาเป็น บริษัทพวกคอมพิวเตอร์เขาทำคอมพิวเตอร์ไอ้ซอฟต์แวร์ไอ้โฆษณาอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อตรงมุมนี่ไงมุมทางซ้าย แล้วก็จะมีร้านขายโลงศพข้างๆกับร้านขายเนื้อตรงนี้ก็จะตรงข้าม ก็จะเป็นสวนสาธารณะ ก็จะมีให้เราเช่าห้องเช่าอะไรให้ ทำปาร์ตี้อะไรเนี่ยนี่ก็ข้างๆของ ร้านขายเนื้อนี่แหละจะเดินไปก็จะตรงข้ามก็จะเป็นร้าน ขาย ขนมปังแล้วเนาะร้านใหญ่อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวชมดอกไม้ก่อนดีกว่าสวยดีเนาะ นี่ไงข้างหลังนี่จะเป็นร้าน ขายโลงศพขายอะไรเงี้ยนี่ไงบ้านทางขวามือ เป็นร้านขายเนื้อก็อยู่ข้างๆนี่ก็จะเป็นร้านอาหารตรงนั้นก็จะเป็น ร้านที่เขาขายที่ดินขายบ้าน ก็จะตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็น โรงพยาบาลสัตว์เนาะ แล้วก็ตรงเข้าไปนี่เห็นโบสถ์ อยู่บริเวณนี้แหละจะมีอนามัยอะไรเงี้ย งานป้ายบอกเส้นทาง รักคลิปออนเทรน นี่เป็นห้องน้ำของหมู่บ้านค่ะห้องน้ำ ที่คน สาธารณะ นี่ก็เป็นร้านอาหารร้านกาแฟ ร้านขายหนังสือพิมพ์ร้านนี้ตรงเนี้ยแต่วันนี้วันอาทิตย์คนไม่ค่อยมาเดินกันค่ะเพราะว่าวันหยุดเนาะวันอาทิตย์เขาจะอยู่บ้านกันเนาะส่วนมาก นี่ก็เป็นสวนสาธารณะน้อยเดินกลับแล้วล่ะ กลับบ้าน เจอโบสถ์ถ่ายรูปสวยดี เช้าเช้าวันนี้อากาศก็แดดก็ออกนะแต่ยังหนาวอยู่เลย หนาวน้อยน่าว่า น่าจะประมาณเกือบ10 องศานะ นี่สวนดอกดารารัตน์ในสวนของน้อยแล้วน้อยกลับบ้านแล้วล่ะนี่เห็นไหมเห็นนกดูนกดูอะไรเงี้ยในสวน ดอกดารารัตน์เขาขึ้นมาทุกปีเลยค่ะเยอะทุกปีเลยเดี๋ยวปีหน้าน้อยจะซื้อมาใส่ในสวนเยอะๆเลย ปลูกง่ายด้วยค่ะแค่ฝังดินครั้งเดียว ออกตลอดเลย ไม่ต้องทำอะไรมากเลยค่ะแค่ ฝังดินเฉยๆ ใบสวย ดูดอกไม้นี่ใบของดอกกุหลาบสวยดีน้อยชอบ นกโรบิน ร้องเจ้าจ้าเจ้าจ้าเยอะ นกโรบินเขาหน้าอกเขาจะเป็นสีแดงขาวสวยมากเลยเหมือนกับสีส้มขาวเนี่ยแหละเป็นสวย แล้วก็ชอบมาหาเราเวลาเราทำสวนนะ ชอบมาอยู่ใกล้ๆจะกินไส้เดือน วันนี้ไม่ยอมให้ถ่ายเลย ไม่ยอมให้ถ่ายรูป บินหนีตลอดเลยวันนี้นกโรบินอันนี้ดอก English Marigold เป็นยานะดอกนี้ แล้วก็พามาดูดอกไม้ต้นไม้ที่หน้าต่างของบ้านน้อย เดี๋ยววันหลังน้อยจะไปถ่ายทางอีกทางทิศ